สวัสดีค่ะ อันอันเมตตากิติสุวรรณค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูกตอนนี้
อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
ยี่สิบหกปีวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาประกวดนางงามค่ะ เวที Miss Chinese Global Thailand ค่ะ
เอออันถามนิดนึงทำไมถึงแบบเลือกประกวดเวทีนี้
ค่ะ ต้องบอกว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งสาวหมวยค่ะ แล้วเราก็ยังเป็นสาวหมวยพิการด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันค่ะ ให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ว่าเราจะมีสภาพร่างกายแบบไหนอะค่ะ เราสามารถที่จะเฉิดฉายแล้วก็เป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้ค่ะ
อ่ะอันนี้ขอถามนิดนึงกับกับเรื่องของเอ่อส่วนตัวมองยังไงกับกับเวทีประกวด ช่วงนี้อ่ะเพราะว่าหลายๆเวทีอาจจะไม่ได้เปิดโอกาสให้กับสาวพิการบ้างหรือว่าหลายๆเวทีอาจจะเปิดโอกาสให้บ้างส่วนตัวเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ส่วนตัวค่ะ รู้สึกประทับใจเวทีนี้ค่ะ ที่เปิดโอกาสให้ทุกสภาพร่างกายอะค่ะ สามารถที่จะมาประกวดร่วมกันได้ เพราะว่าในมุมของอันนะคะ ที่ตัดสินใจเลือกเวทีนี้ เพราะว่า คนปกติอะค่ะ กับคนพิการสามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะ ถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็เลยอยากจะแชร์ว่าแบบ เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงละกันค่ะว่า คนที่มีสภาพร่างกายแบบเราอะค่ะ ก็สามารถที่จะกล้าและออกมาทำ สิ่งที่ตัวเองต้องการได้
ตัดสินใจนานไหมคะลูก
ของหนูตัดสินใจเพื่อนเพื่อนมาชวนประมาณคิดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ว่าสรุปจะประกวดหรือไม่ประกวดดี แต่หนูเคยไปประกวดเวที Miss Thailand Friendly Design มาแล้วค่ะ
แล้วคราวเนี้ยพอเรามาประกวดแบบเนี้ยค่ะ เรากังวลใจไหมว่าจะมีกระเทยมีแฟนนางงาม เข้ามาบูลลี่เราเอาพูดกันตรงๆเนาะ
ในในเรื่องของการบูลลี่หนูคิดว่าทุกวันนี้ค่ะ มันคำพูดมีทั้งด้านบวกกับด้านลบอยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะให้ทุกคนชอบเราได้ หรือไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนไม่ชอบเราได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือต้องปรับ mindset ตัวเองก่อนค่ะ แทนที่เราจะไปรู้สึกแย่ว่าเออเราโดนบูลลี่ เราอาจจะคิดว่าเรามาทำสิ่งสิ่งนี้เพื่ออะไร อย่างเช่นของอันนะคะ เลือกที่จะตัดสินใจมาประกวดเวทีนี้ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็สามารถประกวดได้เหมือนกันนี่ เพราะว่าทุกคนนะคะมีความสามารถในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มีความสวยที่แตกต่างกัน
อันอันเล่าได้ไหมคะว่าหนูเกิดอุบัติเหตุอะไร
ได้ค่ะ ของอันนะคะ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วค่ะ พอดีว่าอันป่วยหนักค่ะ ซึ่งเครื่องที่อันต้องใช้นะคะ ก็คือเครื่อง เอ็กโม ค่ะ พอหลังจากที่ใส่เครื่องไปแล้วเนี่ย ผลข้างเคียงก็คือลิ่มเลือดไปอุดตันที่ขาค่ะ ก็เลยจะทำให้ต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิตค่ะ
แล้วการที่เรา มีมีข้างเดียวเรามีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตไหม
มีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตค่อนข้างเยอะเลยค่ะ อย่างเวทีที่อันไปประกวดคือ Miss Thailand Friendly Design ตัวนั้นนะคะจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าอารยสถาปัตย์ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นทางลาดลิฟต์หรือว่าที่จอดรถอะค่ะ การที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ก็จะสามารถทำให้ทุกคนนะคะสามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ได้ อย่างของอันนะคะข้อจำกัดอย่างการมาเป็นนางงามค่ะ สิ่งหนึ่งเลยก็คือเราไม่สามารถใส่ส้นสูงได้ค่ะ แต่ที่เรายังเลือกที่จะมาเพราะหนึ่งรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ค่ะ เรามีเป้าหมายในตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วเราอยากจะเป็นอะไร
แต่หนูสวยมากเลยนะพี่ชอบหนูเป็นดาว TikTok นะ
ตอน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 นั้นที่ที่คุณหมอตัดสินใจจะตัดขาความรู้สึกเป็นยังไง
ฝากติดตาม ต้องบอกว่าตอนนั้นนะคะหนูไม่รู้สึกตัวแล้ว คนที่ตัดสินใจก็คือครอบครัวค่ะ ซึ่งเสียงเนี่ยก็แตกเป็นสองเสียงค่ะ คือหม่าม้าเนี่ยรู้สึกกังวลว่าเราน่าจะทำใจไม่ได้ด้วยความที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็จะมีความห่วงสวย แต่ทางป๊าป๊ากับน้องแล้วก็เฮียคือหนูเป็นลูกสี่คนค่ะ เอ่อทางป๊าป๊าก็บอกว่าตัดเลย เพราะคุณหมอแบบให้เลือกค่ะว่าจะเอายังไง
อันนี้คือ
หม่าม้า
ต้องตัดเพื่อรักษา
ใช
ใช่
หม่าม้าก็บอกว่าแบบเอองั้นขอไม่ตัดดีกว่าเดี๋ยวเตรียมจัดงานศพให้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ
เออหม่าม้าก็คือคนนี้แหละค่ะ
ตอบ
ใช่ ซึ่งตอนนั้นนะคะพอมันเหมือนเป็นการโหวตกันนิดๆในบ้าน ทุกคนก็เลยไม่เอา คือเราอะยังหายใจอยู่เลย เราพยายามสู้อยู่เลย จะปล่อยเราไปได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ วันนั้นป๊าป๊าก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ยอมให้ตัดขา
พอเรารู้สึกตัวละค่ะ
ตอนที่รู้สึกตัวต้องบอกว่าตอนแรกอะค่ะ หนูไม่รู้ว่าขาไม่อยู่แล้ว
อืม
มาม่าก็คือมาเยี่ยมทุกวันค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจเราทุกวัน แต่เราเนี่ยจะไม่เห็นตัวเองค่ะ ว่าเราไม่มีขาแล้ว
ไม่ได้มองเลย
แต่ว่า ใช่ แต่ว่ามันจะมีเรื่องพีคๆก็คือเวลาพี่พยาบาลมาทำแผลหรือคุณหมอมาทำแผลเขาจะปิดตาเราค่ะ หนูว่านอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เราโดนใส่ท่อแล้วก็จะไม่รู้สึกตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า หนูก็เลยเขียนไว้บอร์ดถามคุณหมอค่ะว่าหนูป่วยเป็นอะไรคะอะไรเงี้ย คุณหมอก็เลยบอกว่าแบบแม่บอกอะไรหรือยัง ซึ่งหนูก็ส่ายหน้า หมอก็เลยบอกให้ไปถามหม่าม้าดูนะอะไรเงี้ยค่ะ คนที่ตัดสินใจมาบอกเราก็คือหม่าม้าค่ะ เพราะว่าหมอเขาคิดว่าหม่าม้าน่าจะมีวิธีที่จะคุยกับเราให้เราไม่เสียใจอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะเครื่องที่อันใช้คือเครื่อง เอ็กโม เนี่ย ถ้าเราร้องไห้เนี่ยมีโอกาสที่เส้นเลือดจะแตกได้ ถ้าเส้นเลือดแตกนี่ก็คือหมอช่วยชีวิตไม่ได้เหมือนกัน หม่าม้าก็เลยคิด solution ในการคุยค่ะ ก็บอกว่าแบบน้องอันอยากอยู่กับหม่าม้าใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราก็พยักหน้าหม่าม้าก็บอกว่าแบบถ้าอยากอยู่ด้วยกันเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขาโกรธน้องอันมากเลย เขาอาจจะต้องเอาอะไรจากตัวน้องอันไปสักอย่างหนึ่งนะ ถ้าเขาเอาหูน้องอันไปน้องอันก็จะไม่ได้ยิน ถ้าเขาตาไปน้องอันก็จะมองไม่เห็น ถ้าเขามือไปน้องอันก็จะเขียนหนังสือไม่ได้ แต่เขาเลือกแล้วนะ เขาเอาขาของน้องอันไป น้องอันอย่าร้องไห้นะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะเป็นความคิดตลกของหนู คือหนูเข้าใจว่าขามันต่อได้ค่ะ อาจจะดูหนังเยอะ ก็เลยยกนิ้วตอบกับแม่กลับไปแค่เยี่ยม ซึ่งทุกคนในห้องอะค่ะ ก็คือตกใจว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้ทำไมถึงไม่ร้องไห้ เพราะว่าความคิดแรกคือตอนตอนที่หนูนอนอยู่ หนูเขียนบอกมาม่าว่ามาม่าอย่าให้หมอตัดขาหนูได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ คือหลังจากที่เขียนแล้วอะแม่ก็เลยคิดว่าเราต้องรับไม่ได้แน่ๆเลยถ้าบอก แต่ปรากฏว่าหนูตอบไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนว่าเป็นความคิดบวกแรกของเราที่สุดท้ายเราได้กลับมาหายใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดค่ะ ตอนนี้ยี่สิบหกประมาณห้าปีที่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วพอมารู้ว่าคุณแม่ตัดสินใจที่จะปล่อยเราไปอ่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
หนูไม่ไม่รู้สึกถึงตรงนั้นดีกว่า เพราะหนูคิดว่าในมุมของผู้หญิงด้วยกันอะหม่าม้าเขากังวลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับเราหนึ่งเราทำใจไม่ได้ แล้วเราอยากไม่อยากอยู่แล้วอะมันจะเหมือนเป็นบาปในใจของแม่หรือเปล่า เพราะแม่ก็เหมือนรับบีฟจากเรามาใช่ไหมคะที่หนูเขียนบอก ก็เลยเข้าใจในมุมของแม่ค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เรากลับมาเป็นเราอะค่ะ คนที่อยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจตลอดก็คือหม่าม้า
แล้วพอวันนี้เราเลือกที่จะมาลง Miss Chinese Global Thailand เราอยากจะสื่อสารอะไรกับแฟนนางงามหรือว่าสื่อสารกับกองประกวดไหมคะ
ค่ะก็คืออันดับแรกที่พูดขอบคุณไปแล้วก็คือขอบคุณกองประกวดค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่เปิดโอกาสให้คนพิการเนี่ยได้มีจุดยืนได้แสดงศักยภาพของตัวเองเพราะทุกคนอะค่ะมีความสวยแล้วก็มีศักยภาพของตัวเองที่ดีค่ะ แต่ว่าบางทีเราอาจจะเขินอายใช่ไหมคะเพราะเรารู้สึกว่าเราแตกต่าง แต่ความจริงแล้วอะค่ะที่อันเลือกมาเนี่ยเพราะรู้สึกว่าถึงเราจะแตกต่างเราก็สามารถเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้ค่ะ
ขณะเดียวกันน้องอันอันเองก็มีแฟนคลับอยู่ใน TikTok เยอะนะ มีการมีโอกาสได้สื่อสารไปกับทางแฟนคลับเราไหมคะว่าเรากำลังมาลงเวทีนี้
มีการบอกเล่าไปบ้างเบื้องต้นค่ะ แต่มันเป็นการออดิชั่นก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้ไปต่อหรือเปล่า แต่ก็คือมีการขอกำลังใจบ้างค่ะ ว่าแบบฝากเป็นกำลังใจให้อันอันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว feedback เป็นไงคะ
ทุกคนก็คือ support ดีมากค่ะ
เลยเขาพี่ support ทุกคน
ก็คือดี
ถ้าไม่ได้ไปต่อ เรามี mindset ยังไงในการที่จะใช้ชีวิต
ของหนูคือรู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาหรือว่าหาเป้าหมายใหม่ๆให้กับตัวเองได้อยู่เสมอค่ะ แค่เป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุด หนูอาจจะไปทำเรื่องยิงปืนค่ะ ตอนนี้คือมีการฝึกซ้อมอยู่แล้ว แล้วก็รอคัดตัวทีมชาติค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
อืม
ยิงนี่ก่อนเลยค่ะ
ยิงอะไรฉันล่ะ
<laughs>
อย่างนี้ยิงปืนผู้ชายเขาไม่กล้ามาจีบอะสิ
ไม่แน่ใจค่ะ เพราะตอนนี้ก็ยังโสดอะ <laughs> ได้เลยค่ะ
เอออ่ะไม่แล้วแล้วอันนี้แบบขอถามนิดนึงแบบว่า ในช่วงปัจจุบันเนี้ยเราสภาพจิตใจเราโอเคแล้วใช่ไหมครับกับ
ต้องบอกว่าสภาพจิตใจคือ กำลังใจจากครอบครัว แล้วก็กำลังใจจากคนรอบข้างมันเยอะมากๆเลยค่ะ หนูเนี่ยไม่มีคุยกับหมอจิตแพทย์นะคะ แต่เป็นการปรับ mindset แต่เราแบบไม่ได้เทคยาเลย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งสิ่งที่หลังจากกลับมา
อ่า
เรารู้สึกว่าหนึ่งสิ่งเลยที่สำคัญในชีวิตก็คือครอบครัวค่ะ
อือฮึ
แล้วก็อยากกลับมาหายใจอีกครั้งมาใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดกับชีวิตที่เหลืออยู่ของเราค่ะ
อ่า อันนี้พี่ขอนิดนึงแบบเนี้ยอยากให้อันอันส่ง message ให้กับหลายๆคนที่เขาอาจจะเจอปัญหาแบบน้องอะไรเงี้ยอยากจะบอกอะไรเขาอยากจะให้กำลังใจอะไรไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ สิ่งแรกค่ะ ที่เราต้องเปลี่ยนคือ mindset ค่ะ ถ้าเรายังยึดติดขออภัยนะคะ ถ้าเรายังยึดติดกับอดีตอะค่ะ เราก็จะไม่มีเราก็จะไม่มีปัจจุบันกับอนาคตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำค่ะเราต้องเปลี่ยน mindset ก่อนว่าแทนที่เราจะไปคิดย้อนหลังค่ะว่าทำไมต้องเป็นเราหรือว่าทำไมต้องเป็นฉันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นลบกับตัวเองหรือเป็นลบในใจอะค่ะ ให้เราลองเปลี่ยนเป็นว่าเออเราเราในเมื่อเราเป็นแบบนี้แล้วอะค่ะ เราจะทำยังไงให้เราสามารถเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุด เราก็เป็นเราที่มีคุณภาพค่ะ
อื
แล้วอยากจะฝากอะไรให้คุณพ่อคุณแม่บ้างไหมคะที่อยู่เคียงข้างเรา
ต้องบอกว่าขอบคุณป๊าป๊ากับหม่าม้าที่ support เราในทุกๆเรื่องค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องแม้ในวันที่เราอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยด้วยซ้ำช่วงแรกๆที่แบบ ก่อนใส่ขาเทียมเงี้ยค่ะ หนูก็รู้สึกว่ามันเขินอายมากเลยกับการที่เราจะต้องออกไปในที่ที่คนเยอะๆ เพราะเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเป็นตัวประหลาดค่ะ แต่หม่าม้าเนี่ยจะคอยคุยกับเราตลอด อย่างเช่นให้กำลังใจว่าแบบแทนที่จะรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกนอยกับตัวเองอะค่ะ ให้ลองยิ้มตอบเขากลับไปดู คือบางทีอะพี่ๆอาจจะแบบอยากให้กำลังใจก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะ take action กับเรายังไงอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยก็ไม่ง่ายค่ะ แต่พอลองทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นบวกค่ะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็รู้สึกดีกับเราด้วยว่าเออน้องคนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝาก ช่องทางโซเชียลของเรานิดนึงนะ
ได้ค่ะเอ่อช่องทางโซเชียลก็จะมี Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ แล้วก็มี ไอ จี ด้วยค่ะ ชื่ออันอันขาเหล็กนะคะ ฝากไปติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ เก็บภาพอินเสิร์ตให้หน่อยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย